จริงๆล่ะนะ อยากมนน่ะอยากไปตะวัดเลยพี่น้องอยากไปวัดอยากไปแบบไปฟังธรรมะอยากแบบ อยากพามาแน่น้อย เข้า เข้าโบสถ์เข้าวัดธรรมะธรรมโมนะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวสิพามาหน่อยมาหน้าหน่อยแต่งกายเป็นแม่ชีอยู่ ก็ก็อยู่คนเดียวได้แม่แม่จะไปอยู่วัดกับลูกอาทิตย์หนึ่ง
จะสิบ่ซี่บ่
ไปบวชชีฟาร์มเออไปบวชชีฟาร์มเออ ดีนะ บวชชีฟาร์มเอามาหน้าน้อยไปบวชด้วย
ลูกลูกข่อยขึ้นว่าลูกข่อยห่มขาวแต่ต้น
เอามาหน้าน้อยไปใส่อันผ่าซี่ไหม บวชชีฟาร์มนะพี่น้องเนาะอาทิตย์บวชชีฟาร์มนะพี่น้องเนาะอาทิตย์หนึ่งเนาะอีลีได้มันจะไปนะ อืมให้ประเพชรอยู่เพื่อนผู้เดียว
บวชนำกันหมดโลดแหล้ว
ม่วนนี่บ่ต้องเข้าวัดดอกบ่จำเป็นต้องเข้าวัดเออ อยากเข้าก็เข้าบ่อยากเข้าก็บ่เข้าเรื่องของมนนี่
มันอยู่ที่ใจ
เออมันอยู่ที่ใจเฮา มนน่ะอยากไปตะวัดเลยพี่น้องอยากไปมนน่ะอยากไปตะวัดเลยพี่น้องอยากไป